ซึ่งปัจจุบันนะคะ การปั้มวิว YouTube ทำง่ายมากๆ ใช้แค่เพียงลิงก์ YouTube นะคะในการปั๊ม แล้วก็วิธีนี้นะคะ ปลอดภัยไม่ใช้รหัสผ่านเลยนะคะ แล้วก็วิธีนี้นะคะ ถูกกฎ YouTube 100% ทำไปแล้วนะคะ ไม่ต้องห่วงเรื่อง Account โดนเด้งโดนแบนนะคะ ปลอดภัยแน่นอนค่ะ กล้าการันตีเลย Hello สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับอุ้มอีกครั้งนะคะเพื่อนๆ ในวันนี้นะคะ อุ้มก็จะมาสอนวิธีการปั้มวิว YouTube ค่ะ เอาละค่ะ ส่วนใครนะคะที่พร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ ว่าการปั้มวิว YouTube นะคะ เป็นยังไงบ้าง
เริ่มจากเข้าไปแอดไลน์กันก่อนนะคะ พิมพ์ @ปั๊ม IG ไทยค่ะ และนี่ก็คือเหรียญราคาเพิ่มยอดวิว YouTube นะคะเพื่อนๆ เริ่มต้นที่ 100 วิวนะคะ ราคา 100 บาทค่ะ ไปจนถึง 100,000 วิวกันเลย วันนี้นะคะ อุ้มจะซื้อที่ 1,000 วิวค่ะ ในราคา 150 ค่ะ ได้แถมฟรีอีก 100 วิวด้วยนะคะ คุ้มมากๆ และนี่ก็คือรูปภาพ QR code สำหรับโอนเงินนั่นเอง เมื่อเรานะคะเลือกโปรโมชั่นเรียบร้อยนะคะ แอดมินก็จะส่งรูปภาพนี้มาให้เราเนาะ ให้เราไปจ่ายเงินค่ะ ในแอปธนาคารใดๆก็ได้นะ หลังจากเราโอนเงินเรียบร้อยนะ แอดมินเนี่ยก็จะให้เราส่งลิงก์วิดีโอ YouTube ที่ต้องการจะปั๊มวิวให้เขานะคะ ขั้นตอนต่อไปอุ้มจะไปสอนวิธีการส่งลิงก์ให้ค่ะ เริ่มจากเข้าไปที่โปรแกรม YouTube เนาะ เราก็ไปที่รูปตัวเองนะคะ ตรงด้านบนขวามือสุดค่ะ เดี๋ยวอุ้มวงให้ดูนะคะ พอเราคลิกเข้าไปนะคะ ก็กดคำว่า Your Channel ค่ะ หรือว่าวิดีโอของคุณนั่นเอง แล้วก็เลือกหมวดนะคะ ที่เราต้องการจะปั๊ม ของอุ้มต้องการจะปั๊มวิดีโอ อุ้มก็ไปที่หมวดวิดีโอนะคะ แล้วอุ้มก็เลือกคลิปวิดีโอนี้ข้างบน กดคำว่าแชร์ได้เลย จากนั้นก็กด Copy Link ค่ะ แค่นี้นะคะ เราก็จะได้ลิงก์มาแล้วเนาะ ก็นำลิงก์เนี้ยค่ะ ไปวางให้แอดมินในแชทไลน์ได้เลย ยอดวิวเดิมอุ้มนะคะ มีอยู่ที่ 3 วิวนะคะ ก่อนเริ่มทำงานน่ะ แอดมินก็จะส่งยอดเก่าของเราให้เราดูก่อนนะคะ ยอดเดิมนะคะ ของอุ้มมาอยู่ที่ 3 คนดูนะคะ เดี๋ยวอุ้มจะ refresh หน้าจอ เพื่อนๆก็ไปดูยอดขึ้นกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ยอดวิวก็ขยับไปที่ 53 คนดูแล้วนะคะ เพื่อนๆ ยอดขึ้นแบบเนียนๆเลยนะ แล้วก็ขึ้นจริงๆนะคะ ตอนนี้ก็ 120 คนแล้วค่ะ รอไม่นานนะคะ ยอดก็ขยับขึ้นไปที่ 617 คนแล้วนะคะ รอไม่นานนะคะ ตอนนี้ยอดขยับไปที่ 1,463 คนแล้วค่ะ ซึ่งยอดเนี่ยขึ้นแบบเนียนๆนะคะ แถมเป็นงานที่ปลอดภัยด้วยนะคะ ขึ้นจริงไม่จกตาค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะทุกคนสำหรับคลิปการสอนปั้มวิว YouTube จากในคลิปนะคะจะเห็นว่ายอดวิว YouTube ทยอยขึ้นจริงไม่จกตาเลยนะคะ แน่นอนค่ะต้องบอกเลยนะคะ ว่าร้านนี้เนี่ยเขาใช้ระบบอย่างพรีเมียมนะคะ ในการปั๊มวิวให้กับเรา ดังนั้นนะคะก็มั่นใจได้เลยค่ะ ว่าวิวที่ได้ไปนะคะมีคุณภาพ และถ้าใครนะคะที่สนใจก็สามารถทักไลน์ไปหาแอดมินได้เลยที่ LINE @ปั๊ม IG ไทยค่ะ รายละเอียดนะคะ ตามด้านล่างเลยทุกคน ในส่วนของวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วก็พบกันใหม่นะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย